ถ้าหากใครมีโอกาสได้ไปถวายภัตตาหารที่วัดปากน้ำภาษีเจริญจะเห็นว่าพระทุกองค์นั่งฉันกันอย่างเป็นระเบียบ วงฉันทุกวงจะจัดเตรียมไว้อย่างระเบียบเรียบร้อยทั้งกระโถนแก้วน้ำกาชา ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญได้วางแบบแผนไว้ทั้งสิ้น ซึ่งแม่ชีศรีปรุงอุบลนุช ท่านถ่ายทอดถึงเหตุที่มาพบหลวงพ่อและสิ่งที่หลวงพ่อไทยสั่งสอนแนะนำในการจัดภัตตาหารว่า มีคนส่งรูปหลวงพ่อไปให้ เขาเห็นรูปหลวงพ่อเท่านั้นก็เกิดศรัทธาอยากมาวัดปากน้ำ ผู้ชายน่ะเขามีโอกาสได้บวชแต่ผู้หญิงอย่างเราไม่ได้มีโอกาส ต่อมามีคนมาหาหลวงพ่อมาจากนครปฐม การเดินทางมาก็ลำบากไม่เหมือนปัจจุบัน พอมาหาหลวงพ่อหลวงพ่อก็บอกให้ไปหาแม่ครัว ท่านรับบวชให้ มาตอนปีพุทธศักราช 2495 ได้บวชวันที่ 9 เดือนเมษายนพอดี ตอนนั้นพอมาอยู่ก็ทำหน้าที่จัดอาหารสำหรับเลี้ยงพระยังไม่ได้เข้าครัว คอยจัดโต๊ะตั้งน้ำแล้วก็ตักข้าวมาตั้งตามโต๊ะ ปูผ้าจัดโต๊ะสมัยนี้สบายกว่า เขามีขวดมีแก้ว ฉันมีเพื่อนสนิทชื่อแม่ชีบุญส่งจรูนผล เคยร่วมปฏิบัติธรรมกับกลุ่มของคุณยายทองสุขแม่ชีจันทร์ที่บ้านหลังเก่าตึกอนาลัยเดิม พอตี 3แม่ชีต้องลุกตวงน้ำใส่แก้ว ตั้งตามโต๊ะกระโถนผ้าอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวนี้ไม่ต้องตวงน้ำแล้วมีแก้วกับขวดตั้งสบาย หลวงพ่อท่านเคยเรียกแม่ชีแล้วก็บอกว่าโต๊ะตรงนี้นะ กระโถนตรงนี้นะ ตั้งเป็นระยะระยะ ถ้าจะปูตรงกลางก็มีแก้วน้ำกาน้ำแก้วนี้ต้องตวงไว้ด้วย ท่านบอกต้องทำให้สะอาดนะ ทำไปนะได้บุญใหญ่ กุศลใหญ่ สมัยนั้นเขายังใช้น้ำกรองตักจากแท้งใหญ่ หลวงพ่อจะลงฉัน เวลาพระฉันจะได้ยินแต่เสียงช้อนไม่ให้คุยกัน พระเยอะๆก็ไม่ให้นั่งคุย ถ้าคุยท่านจะถามว่า ฉันข้าวหรือกินเหล้า ไม่ให้พูด ได้ยินแต่เสียงช้อน เพราะว่าเป็นชามกระเบื้อง แต่ก่อนแม่ชีท้วมเป็นแม่ครัวดูแลครัวทั้งหมด มาก่อน 5 ปี แม่ชีเขาจะมีเวรทำวิชาไม่ขาดเลย พอเวรนี้ออกคนโน้นก็มาแทนเปลี่ยนเวรกันไม่ให้ขาดหมุนเวียนไปเรื่อย และก็จะจัดสำรับเอาไว้ต่างหาก หลวงพ่อจะรับแขกเป็นเวลา จะมีนั่งสมาธิแก้โรคด้วย ตอนเช้าจะนั่งแก้โรค ถ้าวันพฤหัสหลวงพ่อจะลงสอน ท่านจะสอนในการจัดของให้ก่อน หลวงพ่อก่อนเวลาจะลงอธิบายธรรมะ จะมีกระโถน1ใบ กระดานเตรียมไว้เรียนทุกวันพฤหัส สมัยนั้นฤดูเข้าพรรษาคนเยอะ จะต้องมีเทศทุกวัน ฉันมีหน้าที่ตีกลองตอน 10 โมงก็ได้ตี ท่านจะจัดเวลาไว้สำหรับอบรมแม่ชี ส่วนพระท่านจะอบรมในโบสถ์ ตอนหลวงพ่ออาพาธท่านจะฉันข้าวต้มตลอด กลางวันฉันข้าวสวย ท่านก็ฉันเยอะเหมือนกัน จะทำสำรับพิเศษไว้สำหรับหลวงพ่อ อาหารที่หลวงพ่อฉันเหลือก็มีคนกินต่อ เพราะว่าอาหารหลวงพ่อถือว่าเป็นยาของหลวงพ่อทุกๆอย่าง โดยเฉพาะน้ำอ้อยหลวงพ่อจะชอบฉันมาก แม่ชีได้รับบุญซักจีวรให้หลวงพ่อด้วย เขาเก็บมาให้ ซักแล้วก็ย้อม หลวงพ่อชอบสะอาด เปลี่ยนทุกวัน มีสบงจีวรสังฆาติ แม่ชีได้ขอปวารณากับหลวงพ่อว่าจะรับบุญซักจีวร หลวงพ่อก็อนุญาต หลวงพ่อท่านชอบดอกมะลิ ร้อยเยอะเลยค่ะ สมัยก่อนหอมมาก ถ้าใครเอาดอกมะลิมาถวายหลวงพ่อ แม่ชีอยู่ทันหลวงพ่อ7 ปี ซักจีวรให้ท่านตั้งแต่ยังไม่ป่วย แต่พอมามรณภาพก็เสียใจ สังขารท่านไม่ไหวแล้ว แต่ไม่ร้องไห้ สังขารไม่เที่ยงอยู่ก็ทรมานสังขาร พอคิดอย่างนี้จึงไม่ร้องไห้ ไม่เคยเจออัศจรรย์อะไรกับหลวงพ่อ ทำงานอย่างเดียว ท่านบอกว่าดวงบุญจะได้ไม่เท่ากัน เวลาทำอาหารน่ะ จะบอกว่าทำไปนะ บุญใหญ่นะ บุญเป็นฟ้าครอบ แม่ชีทำครัวก็ทำกันเต็มที่ คนที่มาทำบุญจะได้ไม่เท่ากันนะ ดวงบุญใหญ่ไม่เท่ากัน ตอนนี้แม่ชีก็อายุ 78 ย่างเข้าสู่วัย 79 แล้ว แต่ก็ยังแข็งแรงตื่นมาสวดมนต์ทำวัดตั้งแต่ตี 4 และปฏิบัติธรรมทุกวันสม่ำเสมอ แม้จะสิ้นหลวงพ่อไป แต่ภายในใจยังคงมีหลวงพ่อเป็นที่ระลึกนึกถึงในใจตลอดเวลา